ตัวละครใหม่ล่าสุด Tempest ตอนนี้ได้ buff มาแล้วครับ เรียกได้ว่าได้ buff มาเกือบทุก skill เลยก็ว่าได้นะครับผม อย่างแรกครับ ทุกโหมดครับในส่วนของ Drill Charge ระยะเวลาฟิวหรือระยะเวลา active เนี่ยจาก 3 วิเป็น 2 วินาที รัศมีความกว้างของพื้นที่เอฟเฟกต์4 เมตรเป็น 5 เมตร รัศมีความยาว 7 เมตรเป็น 8 เมตรครับ ก็เรียกได้ว่ากว้างขึ้นแล้วก็ active ไวขึ้นครับ ในโหมด Operation ครับ Combat Roll นะหรือ skill กลิ้งเนี่ยลด cooldown ครับจาก 40 เป็น 30 วินาทีครับ ในโหมด Warfare ครับ Drill Charge นะครับทำความเสียหายเป็น 40 หน่วยจากปกติทำแค่ 1 หน่วยครับ Combat Roll ครับคะแนนค่าหลังจากใช้งานครับจาก 50 เป็น 100 Ultimate ครับตัว Emergency ครับระยะเวลาพลังชีวิตชั่วคราวเมื่อถูกยิงนะครับจนถึงแบบเลือดจะตายเนี่ยจาก 0.7 เป็น 2.5 วินาทีก็คือจะมีเลือดฟ้าขึ้นมาทำให้แบบมีโอกาสรอดได้มากขึ้นครับผม และเมื่อกดใช้ Ultimate ครับก็จะได้แต้มจากปกติ 70 เป็น 100 ครับ แล้วก็คะแนนในการฆ่าระหว่างใช้ในส่วน Ultimate เนี่ยจาก 50 เป็น 100 ครับ ก็เรียกได้ว่าจะทำให้ในส่วนของ Tempest เนี่ยสามารถทำแต้มได้เยอะขึ้น โดยหลักๆเนี่ยในส่วนของโหมด Warfare นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่ณตอนนี้ทำสกอร์ได้ดีขึ้นแน่นอน ใครเล่นพลิ้วๆทำแต้มได้ไม่ยากเลยครับ